สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ อันนี้เป็นแอปเปิลนะคะ แต่แอดนันก็ยังไม่รู้ว่ามาจากประเทศไหนนะคะ มีขนด้วยนะคะ สีสวยเมื่อกี้ไปสวนมามือดำ โอ้ยเห็นไหมคะ สวยนะคะทุกคนสีเหลือง โอ้ย หลุด หลุดก็เอาสิคะ เห็นไหมคะ สวยมากทุกคน สวยเดี๋ยวจะลองกินดูนะคะ Det falder i Jon.
Ja, så bare tag det. Jeg ved ikke, hvad det er for nogen, skat.
Det er æbler. Jeg ved ikke, hvad er det?
Ja, men det du skal se det.
นี่นะคะ นี่อีกสองลูกค่ะทุกคน Det er meget special. อีกสองลูกนะคะ Du kan godt læse, de har også navn. ตกนั่นนะคะทากกินนะคะ ตัวทากกินแล้วนะคะ ทุกคนมันตกไปลูก เสียดายจัง สวยเหลืองสวยมาก ดูนี่ขนเขานะคะ ทุกคน นี่ขนเขานะคะ
Det er en pære.
En pære?
Ja, det er pære.
Uh.
De hedder Vranja-pære.
หวานเนี่ยแพร
Vranja. Jeg kan næsten ikke udtale det.
Hvor kommer de fra? De har jo
Gule modner i slutningen
เห็นไหมคะทุกคน สีเหลืองสวยมาก บรรยากาศในสวนนะคะ ดูแอปเปิลค่ะ แอปเปิลก็ลูกใหญ่มาก เห็นไหมคะทุกคน ลูกใหญ่
Nå. Det hedder en pærekvæde.
แฝนอยู่ข้างล่างนะคะ ลูกไม่สวยนะคะทุกคน <laughs> กัดกินได้เลยนะคะเนี่ย แต่แอนนั้นไม่กินนะคะ ให้มันอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าถ้าไม่มีคนเก็บ เดี๋ยวเขาก็จะหล่นนะคะ อันนี้ก็สวนตรงนี้ก็มีปลูกต้นไม้นะคะ ดูต้นไม้โน่นสีเหลือง ได้แพรนะคะทุกคน มันสุกแล้ว มีกี่ลูกอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สามนะคะ สี่ลูกนะคะทุกคน ดูลูกนี้ค่ะ ดูลูกนี้ นี่แอดนันเอาเลยนะคะ ลูกใหญ่มาก ใหญ่มาก ไปค่ะทุกคน นี่ โอ้โห เดินเข้ามาเปียกเลยนะคะ รองเท้านี่เปียกเลยนะคะ รองเท้าผ้าใบนะคะทุกคน นี่นะคะ ดูต้นไม้ก็สวย เหลืองอร่าม อาจารย์ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ